Hello everyone, welcome back to our English class. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูคิมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะม.5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะว่ากันในเรื่องของ reading ค่ะ Welcome all of you to reading time. ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องนะคะเด็กๆค่ะ เรามาดูรูปภาพก่อนค่ะ What kind of products are being advertised? เด็กๆคะในภาพนี้เด็กๆเห็นเป็นการโฆษณาสินค้าประเภทไหนคะ โอ้โห มีอะไรบ้างเอ่ย ดูสิคะ มี milk tea นะคะ steak นะคะ แล้วก็บิงซูนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น products พวกนี้นะคะ เป็นประเภท food นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะเด็กๆค่ะ ดูภาพโฆษณาเหล่านี้ค่ะ Look at the photos. Do you think advertising work? เด็กๆคิดว่าการโฆษณาเนี่ยมัน work ไหมคะ มันได้ผลไหมคะสำหรับการที่จะจูงใจลูกค้าให้สนใจสินค้าชนิดนั้นๆ Why or why not? ถ้าคิดว่ามันดึงดูดนะคะ มัน work นะคะคุณครูทำไมคะทำไมมันถึงมีประสิทธิภาพนะคะ หรือถ้าคิดว่าไม่ค่ะครูค่ะ ไม่สามารถดึงดูดความสนใจเราได้เลยทำไมคะ เด็กๆตอบคำถามนี้กับตัวเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ So now we have the passage about targeting teenagers ค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามีบทความนะคะ ให้เด็กๆได้ลองอ่านกันนะคะ และก่อนที่เราจะไปอ่านบทความนะคะเด็กๆคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจบทความได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือการที่เรารู้ความหมายของคำศัพท์ยากหรือ vocabularies ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะคุณครูจะพาดูคำศัพท์นะคะ ที่คุณครูได้ไฮไลท์นะคะใน paragraph ที่ 1 แล้วก็ paragraph ที่ 2 กันก่อนนะคะคำแรกนะคะ target นะคะคำนี้นะคะหน้าที่ของมันก็คือ verb นั่นเองนะคะ ความหมายนะคะ select as an object of attention or attack นะคะ ความหมายของคำนี้นะคะก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะคะ การวางเป้าหมายหรือการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะคะ ถัดไปคำที่ 2 ค่ะ earning power นะคะคำนี้เป็น noun นั่นเองนะคะ ความหมายของมันนะคะ the ability of a person to earn money นะคะ ก็คือความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะในการที่จะมีรายได้นะคะ หรือหารายได้นั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะคำที่ 3 นะคะ unprecedented นะคะคำนี้นะคะทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ ความหมายของมันนะคะก็คือ never done or no before นะคะ ก็คือไม่เคยทราบหรือไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ถัดไปค่ะเด็กๆค่ะด้วยความรวดเร็วเลยนะคะคำที่ 4 ค่ะ the next one ค่ะ disposable income นะคะ disposable income คำนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ความหมายของมันนะคะก็คือ the net earning of the person ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็จะหมายถึงรายได้สุทธินะคะก็คือรายได้ที่ผ่านการหักค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะของแต่ละบุคคลนะคะ และถัดไปคำที่ 5 ค่ะคำว่า Market นะคะ market คำนี้เด็กๆ คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ แต่ในบริบทของเรื่องนี้นะคะ จะทำหน้าที่เป็น verb นะคะ ความหมายของมันก็คือ advertise นะคะ or promote นะคะ หมายถึงการโฆษณานะคะ หรือการโปรโมทนั่นเองนะคะ ขอใช้คำทับศัพท์เลยละกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับ2 paragraph นี้ค่ะ ครูให้เวลาเด็กๆนะคะ ลองอ่านนะคะแบบสแกนนะคะ อ่านอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อหารายละเอียดนะคะ จับใจความให้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กได้อ่านนะคะ บทความใน paragraph ที่ 1 แล้วก็ paragraph ที่ 2 ไปแล้วนะคะ พอจะจับใจความได้ไหมคะว่าเขาต้องการสื่ออะไรกับเรา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ใน paragraph แรกนะคะ เขามีการเกริ่นนำมาว่าบริษัทต่างๆนะคะ มีการใช้เงินจำนวนมากเลยนะคะ ในการทำ Marketing นะคะ โดยพุ่งเป้าไปยังกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยกลุ่มที่ มีรายได้มากกว่านะคะก็จะเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่นะคะแต่ทำไมบริษัทเหล่านั้นนะคะจึงพุ่งเป้าไปยังวัยรุ่นมากกว่านะคะเขาทิ้งคำถามนี้ไว้ใน paragraph แรกค่ะถัดไปค่ะใน paragraph ที่2นะคะเขาได้ให้เหตุผลในประเด็นแรกไว้นะคะก็คือเขาได้บอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะวัยรุ่นเนี่ยนะคะมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะไม่เหมือนวัยรุ่นในยุคอดีตนะคะทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนะคะซื้อสินค้าต่างๆนะคะด้วยการตัดสินใจของตนเองได้เลยนะคะพูดง่ายๆคือยังไม่ต้องพึ่งพารายได้ของครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนั่นเองค่ะถัดไปค่ะเด็กๆค่ะใน paragraph ที่ 3 4 และ 5 นะคะก่อนที่เราจะไปอ่านนะคะเดี๋ยวครูพาไปดู vocabulary สักนิดนึงนะคะคำแรกค่ะ have a say ค่ะอันนี้เป็น idiom นะคะหรือเป็นสำนวนนะคะหมายถึง have a power to make a decision ก็คือการที่เรามีอำนาจในการตัดสินใจนั่นเองนะคะถัดไปค่ะคำที่ 7 นะคะ persistent persistent นะคะคำนี้นะคะเป็น adjective นะคะเด็กๆค่ะความหมายก็คือ try to continue to do something นะคะก็คือการพยายามที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะถัดไปนะคะคำที่ 8 ค่ะ preferences preferences นะคะคำนี้นะคะเป็นคำนามนะคะเป็น noun นั่นเองนะคะความหมายของมันก็คือ the fact that you like something more than another นะคะพูดง่ายๆก็คือการที่เราเนี่ยชอบสิ่งหนึ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะถัดไปค่ะคำที่ 9 ค่ะคำสุดท้ายนะคะสำหรับ paragraph ที่ 3 4 และ 5 ค่ะ potential potential คำนี้เป็น adjective นะคะ adjective คำนี้นะคะความหมายคือการที่เรามีศักยภาพที่พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะดูนะคะ paragraph ที่ 3 4 และ 5 นะคะเด็กๆอ่านนะคะแบบสแกนนะคะอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็จับใจความนะคะประเด็นหลักของแต่ละ paragraph ให้ครูค่ะครูให้เวลาเด็กๆค่ะ ใน paragraph ที่ 3 นะคะเด็กๆค่ะเขาได้พูดไว้ว่าในปัจจุบันนะคะวัยรุ่นเนี่ยถือเป็น บุคคลนะคะที่มีผลต่อการตัดสินใจนะคะมีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อสินค้าแต่ละอย่างนะคะของบุคคลภายในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการที่เราทำการตลาดพุ่งไปยังกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะถัดไปนะคะใน paragraph ที่ 4 นะคะเด็กๆค่ะเขาได้พูดในอีกประเด็นหนึ่งค่ะซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยบริษัทต่างๆนะคะพยายามที่จะพุ่งเป้าการตลาดในการโฆษณาสินค้านะคะไปยังกลุ่มวัยรุ่นนะคะก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะถือเป็นช่วงวัยนะคะที่กล้าที่จะลองใช้สินค้านะคะหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะเอาสินค้าเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในกระแสปัจจุบันนะคะต่างจากกลุ่มผู้ใหญ่เลยค่ะที่มักจะใช้สินค้านะคะแบรนด์เดิมๆแบบเดิมๆที่ตนเองเคยใช้มาค่ะซึ่งนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทำให้บริษัทต่างๆนะคะพยายามจะพุ่งเป้าในการโฆษณานะคะไปยังกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองค่ะเด็กๆคะถัดไปค่ะใน paragraph สุดท้ายของส่วนนี้นะคะก็คือ paragraph ที่ 6 นั่นเองนะคะเขาได้สรุปนะคะเรื่องราวข้างบนไว้ทั้งหมดค่ะอีกรอบนึงนะคะและได้บอกว่าการที่บริษัทเนี่ยนะคะได้ทำการตลาดในการโฆษณานะคะเขามีเทคนิคนะคะต่างๆอยู่หลากหลายนะคะซึ่งเขาได้บอกเทคนิคไว้ใน part ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะใน part ต่อไปนะคะจะมีเทคนิคในการทำการตลาดอยู่ 3 แบบนะคะ A B C นะคะเอาละค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดู vocabularies กันก่อนนะคะก่อนที่จะให้เด็กๆได้ลองอ่านเองนะคะคำที่ 10 นะคะ well off นะคะคำนี้นะคะเป็น adjective นะคะความหมายก็คือ wealthy นะคะการร่ำรวยนั่นเองนะคะถัดไปนะคะคำที่ 11 ค่ะ quarreling นะคะคำนี้ก็เป็น adjective อีกแล้วค่ะเด็กๆค่ะ have a heated argument or disagreement นะคะก็คือความขัดแย้งนั่นเองนะคะถัดไปค่ะเด็กๆค่ะคำที่ 12 นะคะ set aside their differences นะคะคำนี้นะคะเป็น idiom นะคะความหมายนะคะก็คือ stop having dissension นะคะหมายถึงการหยุดความขัดแย้งหรือการแบ่งแยกนั่นเองนะคะเด็กๆคะ3ประเด็นค่ะ A B C นะคะก่อนอื่นลองอ่านประเด็น A แล้วก็ประเด็น B นะคะเป็นเทคนิคนะคะของการโฆษณานะคะของบริษัทนะคะที่เน้นไปยังวัยรุ่นค่ะเด็กๆลองอ่านเองก่อนนะคะ เป็นยังไงคะ ลองอ่านเองแล้วนะคะ จับใจความได้หรือเปล่า สังเกตนะคะ คุณครูจะพยายามถามเด็กๆนะคะว่าจับใจความนะคะของแต่ paragraph ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าครูไม่อยากจะให้เด็กๆนะคะ ต้องนั่งแปลทุกคำนะคะ พยายามจับใจความของมันให้ได้นะคะ เท่านั้นพอนะคะ เราไปดูนะคะเทคนิคการโฆษณา A นะคะ ชื่อว่า Perfect World นะคะ เด็กๆคะเทคนิคนี้นะคะ เขาจะเน้นนะคะ สร้างโฆษณานะคะที่ทำให้โลกอะค่ะดูเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ดูเป็นโลกในอุดมคตินะคะ เพราะว่าถือว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ชื่นชอบนะคะ อยากจะให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตจริงนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะเด็กๆคะเทคนิคการโฆษณาแบบ B นะคะสำหรับเรื่องนี้ที่เขาให้เราไว้นะคะ คือ Family Fun นั่นเองค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าพุ่งเป้าไปที่กลุ่มของครอบครัวนะคะ เด็กๆคะเทคนิคแบบที่2นี้นะคะ เป็นการโฆษณาที่เน้นสร้างให้โฆษณานั้นเนี่ยดู มีความสุขดูให้ครอบครัวดู enjoy กันนะคะพูดง่ายๆก็คือสร้างโลกที่สวยงามให้กับวัยรุ่นอีกแล้วนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะเด็กๆขาใน paragraph ถัดไปนะคะเป็นเทคนิคสุดท้ายนะคะที่เด็กๆจะได้เห็นในการโฆษณาของบริษัทต่างๆนะคะก่อนอื่นค่ะไปดู vocabulary กันก่อนเลยนะคะ13 14 และ 15 3 คำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆค่ะคำแรกนะคะคำที่ 13 ค่ะ left out นะคะคำนี้เป็น verb ค่ะความหมายก็คือ don't be attention to something นะคะพูดง่ายๆก็คือการเพิกเฉยเมินเฉยหรือไม่สนใจนั่นเองนะคะถัดไปคำที่ 14 แล้วค่ะ awkward นะคะคำนี้เป็น adjective ค่ะความหมายก็คือ hard to do or deal with นะคะหรือ unskillful นะคะความหมายของคำนี้นะคะในบริบทของเรื่องนี้นะคะความหมายจะเป็นลักษณะของการที่ไม่สะดวกสบายหรืองุ่มง่ามประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองไปอ่านดูในบทความแล้วอาจจะเข้าใจความหมายได้มากขึ้นนะคะถัดไปค่ะเด็กๆค่ะคำที่ 15 นะคะคำสุดท้ายแล้วนะคะ endorsements นะคะคำนี้เป็นคำนามนะคะความหมายก็คือ acceptance of something and support it นะคะก็คือการที่รับรองนะคะการยอมรับแล้วก็สนับสนุนในความเห็นหรือในสิ่งนั้นๆนะคะโอเคค่ะเด็กๆคะลองไปอ่านเองก่อนนะคะใน2 paragraph สุดท้ายนี้ค่ะ ถัดไปนะคะเด็กๆค่ะใน paragraph นี้นะคะพูดถึงเทคนิคในการโฆษณานะคะเทคนิค C ค่ะ ชื่อว่า bandwagon นะคะเด็กๆค่ะเทคนิคนี้ถ้าเด็กๆลองอ่านแล้วนะคะ จะพอจับใจความได้นะคะว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเป็นที่ยอมรับนะคะของกลุ่มคนเยอะๆนะคะพูดง่ายๆก็คือดึงดูดนะคะให้คนนะคะมาสนใจสินค้าของเราเพื่อที่ใช้สิ่งนี้แล้วนะคะจะกลายเป็นที่ยอมรับนะคะของคนหมู่มากนั่นเองนะคะ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่วัยรุ่นนะคะเขาต้องการนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะใน paragraph สุดท้ายนะคะเป็นการสรุปรวบยอดนะคะเขาทิ้งท้ายไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าหรือ Product อีกหลาย ๆ ตัวนะคะที่มีการโฆษณาโดยการใช้นะคะบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะมาเป็นตัวดึงดูดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะทั้งหมดทั้งมวลค่ะก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรนะคะ ลองคิดดูก่อนนะคะว่าเรานะคะต้องการสินค้านั้นจากการโฆษณาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราเพียงแค่ตกเป็นเหยื่อของการตลาดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะสำหรับคลาสนี้นะคะ เราคงจะต้องจบตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า passage ที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่อนข้างยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวในคาบหน้านะคะ อย่าเพิ่งลืมเรื่องราวทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวครูจะได้พาเด็กๆนะคะ มาลองตอบคำถามนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ จาก passage นี้กันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน